แต่
แล้วไอ้
อ่าอัดแล้วอัดแล้วสวัสดีฮะ
ไอ้มันไอ้เฮียกำลังเลือกของอยู่
อยู่กับ Channel Secter Seven แล้วมีใครบ้างเนี่ย
เอ้า
ตอนนี้มีคุณแพรแล้วอีกสองคนคือใครครับ
ใครวะ
ก็ไม่รู้สินะ
ไม่รู้ครับรู้จักครับ
เล่นอะไรอ่ะ ไม่ทำอะไรอ่ะ
เราวันนี้เรามา featuring
ไม่ทำอะไรอ่ะ
เรามาออกอัลบั้มกันใช่
ทำอะไรวะ
เออมาให้ทำอะไรวะ
ไหม อันนี้ทำอะไรเอาชัดเลยฆ่ากันเองว่ะบอย
เออไม่ได้มอง ฆ่ากันเองเอา
อ๋อ
เอาเลย
เอาไอ้
เอาเอา
รอบดิ
เอาเลยเอา
แล้วไม่ได้เอาของมา
โจริวเข็นโจโอ้
เอ้ยไม่
โจริวเข็นยายายา
อย่าเอาเมืองขึ้นไป
เอาใส่กันเองมาดู
เอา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 
งงจริง
บอยระวัง
เอาเฮียโดนเฮียตายเฮ้ย
โอ้ โดนป้อม
โอ้ยไม่มีของสู้อ่ะจริงๆบอกเลย
ไอ้เฮียไม่ได้เอาของมาว่ะ
เออไม่ได้เอาของสู้มา
เอาดิเอาดิไฟติดเว้ย
ไอ้สัตว์
เอาละฮะตอนนี้โอ้ยตูดกู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลา
เฮ้ยเลือกของแล้วเลือกของแล้วโอ้โหแม่งโกงอ่ะดูดิ โอ้ดูดูมันทำดูมันทำ
อุ๊ย
ดูมันทำนั่น
กบกบ อย่ากบ
ดูมันทำ
กบอย่ากบ น้องกบ
นั่งรถ
โอ้กบ
เอา โอ้โหแม่งคะแนนลิฟเลยว่ะ
ไอ้บอเป้าไอ้ชนชนชน ไอ้หูกบไปยังไงเนี่ยโอ้
โอ้
ใครมันยิงกบมาเล่นวะไอ้สัตว์
โอ้
ใครมันยิงกบมาโดนกูไอ้สัตว์
แป้งอยู่ไหน
อุ้ยอุ้ย
เอ้า
อุ้ย
เอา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 
อุ้ย อุ้ย
เมื่อกี้แมวอยู่ดี
เอาเอา
เอาตายเฉย
เฮ้ยเฮ้ยบอยคะแนนใกล้กันแล้วเพื่อน
ยิงไฟอย่างเดียวครับอยู่ตรงนี้ยิงไฟอย่างเดียวครับ
เอามันยิงมาได้คะแนน
เอาเถอะอย่าบัง
เอาเอาเอาไป เอาระเบิดฉันไป
อย่า อย่าถอย
เฮ้ย
ไอ้บอย
ถอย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 
กบกบ
กบโดนกู
ไม่บวกไม่บวกไม่บวกแต้มแต้มนำอยู่แต้มนำอยู่ ไอ้โอ้โห
ไอ้บอยกบโดนกู
เต็มหัวเลย
ๆไปหัวใครลอย อย่างดกอะขนน่ะ
มาต่อยกันดีกว่าพี่พี่บอลมาต่อยกันดีกว่า เอ
โอ้
เฮ้ย ไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแม่งไม่มีของสู้เลยเมื่อกี้
ไอ้เหี้ยไม่ได้เอาของตู้มา
นี่คือแมตช์แรกนะฮะในการหลอกล่อคู่ต่อสู้ในการต่อสู้
แม่งทะลุชาร์จเลยไอ้เหี้ย
ชนะไปแล้ว
โอ้โห ตายเหรอ เฮ้ย
เฮ้ยไม่เป็นไรเพื่อนคะแนนเรานำนำขาดเพื่อน
โอ้ สี่ต่อสองสี่ต่อสาม
ติด แล้ว
นำขาดเพื่อนหายคะแนนหนึ่ง
ขาด ขาดตามอยู่จุกหนึ่ง
ตั้งคะแนน
เอาแล้วเว้ย
โอ้ไม่เคยเล่นเกมอย่างอื่นเลยเล่นแต่ต่อสู้
เอาอ๋อมึงเข้าด้านซ้ายเหรอต้องอ้อนขวาดิ
เออเข้าขวาไอ้ขวาเก็บวิญญาณใช่ไหม
ไม่เตะลูกบอล
ฮะเก็บวิญญาณไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ดิ
ลูกบอล
เอาแล้วใครทำอะไร
พี่บอย
สัตว์กำลังเลือกของอยู่
<laughs>
เตะบอล
บอลอีกแล้วเหรอ
แต่เป็น
เตะบอลนรกอ่ะ
ไอ้สัตว์
โอ้ย
เพื่อนเอาอย่าเอาระเบิดไป
ไป
โอ้ยระเบิดโอ้บอลบอลฉัน
เอา เอาลูกบอลฉันไป
บอลฉันบอลฉัน โอ้โหบอลบอลฉั
ไอ้เหี้ยบอยระเบิดโดนตัวเอง
น
ไปเลยไปเลย
มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เฮ้ยมันขึ้นมาแล้ว
เอาเธออย่าบัง
อย่าอย่าให้มันได้
ไว้ระเบิดโอ
เอาเอาเอา
ไปแบงค์เอาไป้แบงค์
เอาเพื่อนมึงดูดิเพื่อน เอา
เอ้ยอย่าไปกิน
ไอ้แปลงนั้นลก
เอาเฮ้ยระบอลอยู่ที่เธอ
เอาวีกู
เฮ้ย
บอลไปไหนแล้ววะ
ขึ้นไปขึ้น
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอย
เฮ้
อู้แม่งเก่งจุงวะ
โอ้โหระเบิดนี่
ไอ้เอาบอลไปบอลไปบอลไป
เอามันได้เพื่อนจากไหนอะเอา
อ้าว โอ้โหใครต่อย
ไอ้ไอ้ไอ้เหี้ยมาไหนแล้วอ๋อ
ไปเร็วไปเร็ว
โอ้ย
ขึ้นไปขึ้นไป เอาบอลยิงข้าแล้ว
เจ้ย
ไม่มีใครสามารถหยุดข้าได้
อย่าบอลฉันไหม
อย่าเอาบอลฉันไป
อย่า
โอ้ระเบิด
เยี่ยม เยี่ยมเยี่ยม
กูบอกว่าทำไม
เยี่ยมเอาขึ้นไม่ได้วะ
ไอ้ กันให้กันให้
ไอ้เหี้ยขึ้นยังไงเนี่ย
ไอ้หมดไอ้สัส
เอาของหัวหน่อยเพื่อน
ไม่ให้
ขึ้นยังไง
ไม่ เข้ามาเข้ามา
ไอ้เหี้ยขึ้นยังไงเนี่ย เอาเยี่ยม
เข้ามา
เอา ไอ้เหี้ย
เย่เออ เธออย่าพูดหน่อยโอ้โหอ้าว
แปลงหลุด
อย่าจับเอออย่างนั้นอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยแม่งดักเมื่อกี้
เหี้ยไม่สามัคคียังวะ
เฮ้ยบอยบอยบอยเดี๋ยวกูขึ้นไปดักรอตรงโกให้เพื่อน เยี่ยมเยี่ยมขอหัวเออดี มามึงมาเออมึงมา
อ่าระวังระเบิดนะ อุ้ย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 อย่ามา เอาบอลพังบอลพัง เอาบอลอยู่นู่น
ดูสินะ
อ้าว
จบศูนย์เท่าไหร่นะ
เออเสมอแล้วว่ะ
ยี่แปดต่อศูนย์ยี่แปดต่อศูนย์นะ
ศูนย์ อย่าให้กูเตะบอลเลยขอร้อง
เซ็ก
อย่าเอาบอลมาให้พวกกูเล่นอีกนะขอร้อง
เอ็ม วี พี ไอ้สัตว์
เฮ้ยเราลืมจะบอกเลยเกม
ไงวะ
BattleBlock ไม่ต้องบอกแล้วมั้ง
ด่านนี้ก็เหรอ
เอาแล้ว เอาอีกแล้วนะ
เฮ้ย เราได้เปรียบเพื่อน
เฮ้ยด่านอะไรอ่ะ
เอ้ยมีบอลด้วยเหรอ
ไม่บอลวะ
เอ้ยทำไมมีบอลด้วย
เอ้ยบอลเพิ่มแต้มบอลเพิ่มแต้มเอ้ยบอลอ้าวมีบอล
เฮ้ยบอยบอยเอาอยู่กลางนี่เพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวกูไปอยู่กลางเองมึงก็อยู่เอ้า
กูขึ้นไม่ได้อ่ะเพื่อน
เฮ้ยขึ้นไปเลยเพื่อน สู้สู้เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนไปช่วยเอง เอ้า
เราไปเก็บบอลเก็บบอลไปเตะแล้วเตะแล้วเตะแล้ว
เอ้ยไม่เป็นไรเราอยู่พื้นตรงนี้ก็ได้ กบระเบิดใส่หัวกูเลยสัตว์ มันจะเออ
เอาพี่แบ๊ก
อย่าอย่าเอาบอลฉันไป
เฮ้ยไม่ต้องสนใจบอลแล้วอันนี้ดีกว่า อันนี้ดีกว่า
เอาไฟไหม
นอนหมดเลย
เอาบอลหาย
เอาบอลอยู่นี่
เอาเรื่องของบอลแล้วล่ะ เอาได้เฉย
อุ้ย
ก็ไม่รู้สินะเอ้าก็ไม่รู้สินะ
ไอ้ยาไอ้ยา
เอ อเกี๊ยวกุ้งหมึกกรอบ เอาอย่า
เกี่ยวกุ้งเกี่ยวกุ้ง
ขอบคุณเอา บายบายไปเพื่อน
อ้าวยืนรอเลย
ไปมีไป
เออยืนแบบสนุก เอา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 
ไม่เอาไม่บอยไม่เอาไม่เอาเหยียบหัว
ไอแปลงเกียร์
เหยียบหัวไว้เหยียบ
เอาระเบิดฉันไป
เหยียบหัวไว้เหยียบหัว
เฮ้ย ไอ้เหี้ยไป
ไอ้ยา
จ้า มึงดู
มันโยนมันโยนไม่ขึ้นเลย
บอลอยู่ที่กู
เธอเธอเหยียบหัวเขาเหยียบหัวเหยียบหัว
เอาบอยบอยบอย
อะไรเฮ้ยบอล
เอ้ยทำไมมันขึ้นไปข้างบน
บอลอาอา
เอาใส่กูทำไม อยู่ที่
เอ้าไม่ลงวะ
โอ้แต้มแต้มนำเหรอแต้มนำ
เฮ้ย
จบแล้วแหละเกมนี้ไอ้หนู
สี่คะแนนเองแม่งเอ้ย เออเหนื่อย โอ้ดิ
นี่
สาวไว้แล้ว
วางมูดเป็นผู้นำ
บังมุด
เอ็มวีพี
ยืนนิ่ง
แอล
อ้าว
ห้าแล้วเว้ย
ว่าต้องไปเจอไอ้ด่านนั่นอีกแล้วแน่เลยวะ
ไอ้ยะ
ห้าแล้วเว้ย
โอ้ห้าต่อสี่อ่ะ
นั่นไอ้ด่านเจียนี่อีกแล้ว
สู้
ด่านสู้เว้ยเอาเว้ย
สู้ไม่เป็น
ว้า
วางระเบิดไปแล้ว วางระเบิดไปแล้ว เอาเอาเอา
อย่าต่อยผม ผมไม่ใช่ผมไม่ผิดนี่
อย่าอย่าทำผมผมไม่สู้คน
อ่ะพี่ปัง
ใครวะ ใครวะ
พี่ปัง
เอาเอาระเบิดไปกิน
รู้จักน้องกบไหม
เอาระเบิดไปกิน
รู้จักน้องกบไหม
เอาระเบิดไปกิน เอาเรา
เอาไปยายา
บอยอย่าบอยอย่ามาทำกันเองเพื่อนเอาระเบิดไปกิน
เหี้ยไป
เจาะเขาเจาะ ระเบิดไปกิน
ยา โอ้ โอ้
เฮ้ย
มึงดูมึงดู ปลาเฉยๆก็มีคนมาติดระเบิดเอ้า
โอ้ยจะตาย
double kill อ่ะ อ่ะจุ๊บปุ๊บจะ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 
แต่ไม่เป็นแปรงสีฟันวะ
อุ้ยติดไฟยายาโอ้
ไม่ไม่
ตาย หนีเว้ยหนีเว้ย
ไอ้บอยเพื่อนดูมัน
เฮ้ยพลังต้าน
ยายา
อ่าไอ้สัตว์เอ้ย เอาระเบิดฉันไป เอาระเบิดฉันไป
กูโดนระเบิด
เพื่อนบอย
ไม่โดนพี่หรอกไอ้หนู
ไป ดีนะไม่ติดอ้าโอ้ย
เออ ตาย
โอ้อาติดติดละ
เอาไอ้สัตว์เพื่อนกัน
เธอยิงฉันทำไม
ขอโทษ
โอ้โหดูคะแนนเยี่ยมมาก
ลอยฟ้าลอยฟ้าลอยฟ้า
มันเหรอตรงนี้มันเหรอตรงนี้มันเหรอมันเหรอ
เอาเหี้ยตายเฉย ไอ้สัตว์
อะไรกันเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยไอ้สัตว์ไปไป
ไข่เขาโอ้ย
เอาเฮียไปมาจากไหน
พีชีพ โอ้
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรมากดูคะแนนก็รู้ว่าใครชนะ
ก็ว่ากันแหละ
เอ๊ะพี่แบงค์
เอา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 
แบงค์พี่แบงค์อ้าวเป็นแหลก
เอาเอาเอา
ผุยผง
โอ้คะแนนเยี่ยมมาก
นะเว้ย นะเว้ย
ใครจะเป็น
นำ
ต้องยอม
เอ็ม วี พีงานนี้ดีกว่า
เว้ย
ต้องยอมคุณระเบิดเขา คุณระเบิดก็โยน
ขึ้นเลย โอ้โห ดาบนำ
อือหือ
ไม่ห่างกันเท่าไหร่
กดชินช่อง
ไปชิ้นก่อน
อือฮือ
เอ็ม วี พี อีกแล้ว หกแล้วเว้ย แพ้แพ้วันนี้ไม่ไปซ้อมลีดเหรอ
บอก
เออว่ะ
เออเห็นเพื่อนๆเขาซ้อมลีดกันเรามานั่งทำอะไร Battle Block
ต้องเล่นเกม
แคสด้วย
นั่งเกมอะไร
แคทด้วยเออดูแคทด้วย
เพื่อนๆเขาซ้อมลีดกันอ่ะ
เพื่อทำมาหา
ตายคู่เลยไป
เพื่อทำมาหากินเลย
ไป แมปไหนต่อ อีกสามแมปสุดท้ายครับอีกสามแมปสุดท้าย
เออข้างล่างไม่เล่นเลยข้างล่าง
อีกสามแมปสุดท้ายครับผม อ้าว ใครเข้าตรงนั้นไปอ่ะ ไม่นะไม่ไม่นะไม่
เอายังเลือกตัวไม่เสร็จเลย
อะไรอ่ะ
ต่อยอีกแล้ว
ต่อยกันดิออวิญญาณโอ้
ออวิญญาณ
เอาวิญญาณอีกแล้ว
เกลียด
ด่านนี้แล้วเหรอ
ขอเยี่ยมหัวหน่อยอุ้ยเหนียว อะไรอ่ะทำอะไรโอ๊ย
ด่านที่อะไรวะเนี่ย
เอากับคุณเอากับคุณเอากับคุณ บอยเพื่อนสู้มัน
อะไรวะเนี่ย อันไหนเป็นไหนวะ อุ้ยเร็ว
รอคน
มีคนเร็วอยู่ข้างบน เฮ้ยเหยียบหัวหน่อย โอ้ยโอ้ย โอ้ยดูดิ มีคนเร็ว
ที่โกงอ่ะไอ้สัตว์
โอ้ย
เฮ้ยเหี้ยโยนเหยียบไอ้สัตว์
ไอ้กวางอ้าวเสร็จจ้ะ
อ๋อ
ไม่เป็นไรบอยวิญญาณอยู่กับกูสองอันนะบอย เอา เอาเอาเอามาจากไหนวะเอาเอาไม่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 
เฮ้ยอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็น
เอาเฮียจิบหายแล้วบอยลง
เห็นที่หนึ่งเออนั่นแหละ
อ่ายังยังได้อยู่
โอ้ไม่ไป โอ้โห อ้าววิญญาณ
เฮ้ยอย่าเอาวิญญาณฉันไป
เอาเหี้ยชิบหาย
เฮ้ยย้ายที่ย้ายที่
เอาชิบหายแล้วบอยหลุดหลุด
โอ้ยเหนื่อย
เฮ้ยได้อยู่
เหนื่อยกับไอ้แมปนี้โอ้อะไรวะเนี่ย พี่แบงค์สนุกไหม
<laughs>
เหยียบหัว
ก็ไม่รู้สินะ ก็ไม่รู้สินะ
ไอ้เหี้ยแม่งปั๊มเวลาสบาย
ก็ไม่รู้สินะ
โอ้
ทำไรอ่ะ
เล่นอย่างนี้กูเลิกเล่นดีกว่า
จบโอ้ยชนะชิวๆอ่ะตาเนี้ย
ไม่ต้องบอกกันรู้ว่าใครเอ็ม
โอ้เหนื่อยเลย
วี พี อะตาเนี้ย
ความโกงมันเกิด
เหี้ย หก โอ้
ดูหน้าด้วยดูหน้าฉลามด้วย
เอาบอย เอ็มวี
นี่
พี ซะงั้น
นี่นักฆ่านักฆ่า
อ๋อนะครับนะครับ
เฮ้ยด่านอะไรวะ
อะไร อ๋อ
อ๋อ ลุย
เปลี่ยนสี เปลี่ยนที่เหยียบอยู่
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนไป
โอ้ยแม่งด่านห้องตาย
เฮ้ยเพื่อนไปหนึ่ง ไปไปห้ำหั่นกับมัน
เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่เหยียบอยู่ให้เป็นสีเราเหรอ
ออก อย่าเอาเมืองฉันไป
เฮ้ยมี เฮ้ยมันมีลูกบอลด้วยเหรอวะ
สงสัยมันเป็นแบบเกมแถม
ไม่ใช่ไอ้ตรงสีของเราอ่ะ เฮ้ยอะไรวะไงงงอ้าว
เฮ้ยทำไมมีลูกบอลวะไอ้เหี้ยมึงอยากจะเหยียบครับดิไอ้สัตว์เดี๋ยวกูก็จีบให้หรอกใครวะใครมันเหยียบทับของกูเนี่ย เอ้ยทำไมมันสีชมพูวะบอยงงละ
มันมาเหยียบไงมัน
เอา
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
อ๋อมันจะเสมอเปล่า
อ๋อใหม่ ปั๊บแล้วไอ้บอลเฮ้ยบอลบอล
เอ้ยเชี่ยชิบหาย ไอ้ชิบหาย เอ้า
ปลาตรงไหนอยู่นี่เหรอ
อย่าบอลฉันไป
มาสิเออนั่นแหละ
เฮ้ยไม่เป็นไรเราเก็บสีก็ได้สัตว์
โอ๊ย
เอาอยู่ดีบอลก็มาหา
อ้าวมี
อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
รอบสองเว้ย
เอ้า
เอ้ยทำไมคะแนนเอ้ยงงกันเนี่ย ไม่เข้าใจอ้าวเฮ้ยวิ่งชนกัน
เอา
<laughs> วิ่งชนกัน
เอาอะไรของกู เอาหูหูชมพูเต็มเลยบอย
ชมพูสว่างจ้าเลยสัตว์
เฮ้ยทำไมมันยุ่งลูกไม่ลงวะ
ไม่เป็นไรจัดการบอลไปพวกมึงกูเดี๋ยวกูท่าสีให้
ทาสีก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่างกันไปช่วย
กูไม่รู้สินะ เอ้า
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยหรือว่า
เฮ้ย
กูรูดกูรูด กูรูด
เอ๊ะเริ่มงงแล้วกูชูเข้าประตูตัวเองหรือเปล่า <laughs> อะไรวะทำไมแพ้เฉย
ชนะเฉย ชนะงงง
งง กูยังงงอยู่เลย
มึงไม่ช่วยเข้าโปรตัวเองเปล่า
เออกูก็ว่างั้นแหละกูถึงแพ้เนี่ย
ไอ้คะแนนอยู่ๆแม่งห่างเฉย
เอออยู่ดีคะแนนแม่งนำคุยอะไรวะ
งง
อะไรของมึงเนี่ยแบงค์ที่แบบ
แพ้งงๆไอ้เหี้ยนั่นก็ชนะงงๆ
เก็บกูอุตส่าห์ไล่เก็บสีตั้งนาน
ก็ไม่รู้สินะบอย
หลุดแล้วหลุด
ต่อย
นั่นแต่ด่านนี้อีกแล้ว
อีกแล้ว
เอาแล
เราเซียนอยู่แล้วเพื่อน
เอ้อกูละเบื่อ
ว
เอ้าเชี่ยเดินมาถึงตายเลย
เหนื่อย อ้าว
เอ้า
กูตาย
What the fuck
กูโดน
อ้าว
ผมโดนแทง
อ้าว
โอ้ยยาโอ้ยยาอ้าวลงน้ำ
อ้าว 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 ทำอะไร
เฮีย
ลองระเบิดข้างหลัง
ทำอะไรกัน
เอ้าแลกกันทำไม
เอ้า
อุ้ย
เอ้า
แพ้เหยียบหัวเขา
เอ้า เอ้า
เอาตายกูอีกไอ้สัตว์
เอ้า ตลาดละมึงเอ้ย เอ้าอ้าว
อ้าว
อ้าว
ไอ้ลงน้ำแบงค์ลงน้ำ
อ้าว อ้าว
อ้าวแลกกันอีกแล้วนะฮะ
อ้าว ตกน้ำ
เอาเฮียตายเองสัตว์
เอ้า
ใครมันนิ่งวะ อ้าว
ไอ้เหี้ยเอ้ยตก
เอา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  เอาเอา
เอาเฮียตายเฉย
นี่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  เอา
ไอ้กะ เอาเฮียอย่างเฮียไอ้สัตว์
เสยเอาลืมดูตัวเอง
เออเจ้านี่มึงแม่นตัดไหมล่ะมึงเขาเรียกว่าออกว่าออกแบบแผน
อ้าว
อ้าว
อ้า
อ้าว
อ้าวไอ้
ว
อ้าว
เหี้ยคะแนนไม่นำโด่งเลยสัตว์
อ้าวอ้าว
โอ้
อ้า
อ้าว
ว
นักข่าวประจำปีอ้วน
ใครมันกดแทง
อ้าว
ใครมันตายบนฟ้า
เอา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 
อย่าจะตกน้ำแล้วอย่า
อ้าวอ้าวใครจะสู้กับเรา
อุ้ย
เหี้ย
โอ้โห
อ้าวระเบิดปีศาจ
อะไรเนี่ย
จะเล่นเหรอ จะเล่นข้ามเหรอ
แม่งคะแนนแม่งหนักเป็นร้อยไอ้สัตว์ เหี้ย จบเลย
จบเลย
โอ้เหนื่อย
แม่งคะแนนเยอะชิบหายเลยสัตว์
เหี้ยค่ะห่างกันเป็นร้อย
เหี้ยแม่งใช้โปรแน่เลยว่ะสัตว์
โอ้
โอ้
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเอาเชนจิ้นมาแป๊บ
เอ็ม วี พี
มันจะเสมอแล้วบอย
รีบ เออเหนื่อยวะ
ไม่ได้ครับ
บอล
มันต้องแยกวิญญาณแหละเราเซียน
โอ้หมดละ
เอ้า
โอ้ยหมด
หมดละ
ไปจบละวันนี้ผมขอเสนอการแคสเพลงแค่นี้ครับสวัสดีครับ
เออขอเสนอแค่แค่แค่นี้
เจ้าของแนวเหลอ เอาระเบิดไป
อ๋อ
มีข้างล่างไหมเหรอ
กิน
เอ้ยมีอีกปะมีมีข้างล่างอีกปะ
มีข้างล่างอีกนะ
เฮ้ยข้างล่างยังไม่ได้เคลียร์เลยเนี่ยเฮ้ยเฮียด่านนี้เหรอ
เออเอาอีกเอาอีก
เอาจริงดิ
โอ้ยก็ต้องไปด่านซ้ายก่อนนะบอย
สุดท้ายละ
อ่าหมดเลยหนู
อีกสามประตูสุดท้ายมาอีกสามประตูสุดท้ายพอแล้วไปลุยกันเลยครับ
สวัสดีครับผมโพสเกมเมอร์
อีนี่อีกแล้ว
เกมเมอร์โอ
โอ Secter Seven ไอ้สัตว์
้เกลียด
เอา Sector Seven เหรอ
ก็โดนแบนจาก channel เขาหรอก
Sector Seven นะฮะอุ้ยมีเลเซอร์ด้วยอ้าวไปแล้ว
เว้ยไป ออกไป ออกไป
ไอ้นี่มันฝ่ายใครเนี่ยเพื่อน
โอ้ยเอามา
อย่าเอาเมืองฉันไป
เอามา
ไอ้เหี้ย
ในเมืองกูวะ
อย่าเอาเมืองฉันไป
เฮ้ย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 
เอาสัตว์เลี้ยงเอาติด สัตว์เลี้ยงติดสัตว์เลี้ยงติด
เฮ้ยแล้วสีขาว
เอาไอ้ชมพูขึ้นมา เอาสีขาวเอาขาวบอยขาวเราไปขาวอ่ะ
เธอต้องไปซ้าย ไม่ใช่ต้องไปต้องไปต้องไปฝั่งเอ้ยเอาเอาเอออย่างนั้น
เอาเอาเอามาจากไหนล่ะเอา
เอ้ยอย่าอีกนิดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้ว
เอาขอโทษบอย
อ้าวฆ่ากันเองนะฮะ เฮ้ยมันซ้อนกัน
ไปขาวให้หมดอ่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยแบงค์เอาสีขาวออกไป
สีขาว
เอาสีขาวออกไป
เอากูออกทำไม
เออ
เอาไอ้เหี้ยไว้ให้คะแนนมัน
เอาใช่เหรอเฮ้ยเราได้ดิ
เฮ้ยเราได้หรือมันได้บอย
เอาสีขาวเอาสีขาวไปเร็วเอาสีขาวไปลงแล้ว
เอาเหี้ยเอามันได้คะแนนแล้วเพื่อน
เฮ้ย เฮ้ยเอาสีขาวออกไป
เอาเอาไปแล้ว
เฮียสวย
แม่งโหดวะ
เยี่ยม เฮ้ยสีขาวไปแล้วเพื่อน
เอาติดติด
เอาเอา
เฮีย
เหี้ยเกี่ยวกุ้งไอ้สัตว์ เอาเอาดีดี
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ดีเอาแจกคะแนนอ่ะดี
ไม่ไปสัตว์ไม่ไป
อย่ามา
ไม่ไปเว้ย
เอาเอาเอา
พี่ก่อนขอโทษ
เอา
เอาคืนนะ
เอา
ไม่เตะ เตะกู
เอา อย่าเอาสีชมพูฉันไป
เตะทำไมเตะน้องชมโปทำไม
เอา ไอ้
เอา
เนียน
เออว่าดี
เนียน เนียนขี่แม่งเลย
เฮ้ยเอาสีบัว เอาสีบัว
เอา ขาวออกไป
เอาสีบัว
โอ้ยโอ้ยการขาว เฮ้ยไปเอาชมพูเลยเพื่อน
เอาไปแล้ ว
เอ้ยอ้าวจบเว้ย
จีบ จีบใครบิวใครจีบใครบิว
เฮียอยู่ๆโดนถีบเฉย
สรุปมันเล่นยังไงเนี่ยไอ้ด่านเนี่ย
งงหาตัวเองไม่เจอ
โอ้เหนื่อย โอ้
ฉี่จะแตก
งง
คนอยากกินขนม
นี่ เอ็ม วี พี เย้แปดหกแล้วเว้ย
คนมันเก่งอะไงก็เก่งอะบอก
อีกแล้วเหรอ
ด่านนี้เหรอ
เลย โอ้ย
เอาอีกแล้วเหรอ
อะไรเฮ้ยบอยกูเอ้าเฮ้ยบอยขึ้นดิบอยขึ้นดิบอยมีไอพ่นอ่ะ
พุ่งเลย อ้าว
เอาเอาไอพ่นไปอีกไอสัตว์ กูขอไอพ่นบอยอีเหี้ยเด็กดอก
เสียงอีบอยไม่มาไออีแบงค์ไม่
ใคร ใครขโมย
ก็ไม่รู้สินะ
เฮ้ยใครขโมยสีขาวโอ้
<laughs> โอ้ยเหี้ยแม่งเร็วจังวะ มันเกิดขึ้นไวมาก
ติดบัฟเยอะไปนะ
ผมมีรอบสอง
โนไม่ไหวเว้ย มันกู้ได้มันกู้คืนได้ตอนนี้มันยังกระปิ๊บ
มันมันกระปิ๊บกระปิ๊บ
แล้วทำไมทำตัวอย่างเงี้ย
สังเกตมาเล่นเงียบเล่นเงียบ <laughs> เล่นจริงจังไอสัตว์ออกไปไกลๆไอสีชมพูตรงนู้นน่ะ
อย่าอย่ากวาดสีของฉันอย่า
อย่าหาไม่ให้ บอกเลย
เอารอบสอง
เออนำขาด
โอ้ยแต้มมันยังไงนี่อยู่อ่ะ
โอ้โห
เอาออกไป
ไปเหยียบหัวทำไม ออกไป
ไม่ให้ไอ้เหี้ยเอาคืนกูมา ไอ้สัตว์บอกว่าไม่ให้ก็คือไม่ให้
ไม่ต้องเลย
เอ้าทำไมมันได้เลยวะ
มันยังไม่ยังไม่อ้ายาอ้าวขอคืน
อ้า อ้า เออยัง
เอาเมืองฉันคืนมาเอ้ยเอาเมืองฉัน
ไม่ไม่ให้ ไอ้เหี้ย
รูด
เอาเมืองฉันคืนมา
ไม่อย่าเอามือฉันไป
ทำไมมันเริ่มอุ้ยแบตเตอรี่หมด
อุ้ยขอโทษอุ้ยไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ยเต็มไปหมดเลย
อย่าเอาเมืองฉันคืนมา
โอ้ยเหี้ยชมพูเป็นแท่งเลยสัตว์
เอาเมืองฉันไอ้ฝั่งนู้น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 ไป
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยอย่าอย่าไอ้เหี้ยลืมลืมลืมไอ้เหี้ยอย่าติดอย่าติด อ้า
อย่าเยี่ยมหัวกัน
ไอ้เหี้ย
ไม่กันนะ
ใครชนะวะ
กูยังงงอยู่เลยสรุปมันอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอาร์กิเมนต์หมดเลย
สรุปคืออะไรกูยังงงอยู่เลย
โอ้สุดขนาดนี้ก็ไม่ต้องถามแล้วใครชนะ
ไปกับ
ที่
ไปกับพี่แบงค์
จบแล้วนะทีมของบอยเทพซ่าหกเก้าเลยเฟอร์โอทีเป็นฝ่ายชนะนะครั้บ
ไป โอ
พีพีก็ปล่อยให้เป็นแบงค์คิงนะครับแบงค์คิงดีเอส
อ้าว
เหนื่อยการไปกับพี่แบงค์เนี่ย
เฮ้ยมีอีกเหรอวะ
ไปกัน
เอาอีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ
เอาอีกเลยมีอีกแล้วโอ้โหเอาดิเอาดิเอาระเบิดไป
คือเกียวกุ้งกินกาไอ้เหี้ยใครวะมาแบบ double kill เฮ้ยบอยไม่มีใครไปซ้ายเลยไอ้เหี้ยมึงดู
อย่า อ้าคำคำเขาเรียกว่าคำจุน
อีแพร อีแพรอย่าเหยียบหัวผมอีแพรอย่าเหยียบหัวผม
ไอ้ตัดกูขึ้นไม่ได้ครับ
แพร ไอ้เหี้ยแพร
เฮ้ยเกมนี้กูว่าตัดกูว่าตัดอีแฟนแล้วล่ะ
ไอสัตว์แพร ไอ้แพรอย่าแย่งกูไอ้สัตว์เลยสีชมพู มึงรู้ป่าวสีขาวเป็นสีของพระเอก
เรื่องของมึง
<laughs> ไม่รู้สินะ
โดดไม่ขึ้นวะ
สัตว์
เอาเอาแม่งนำเว้ย
อุ้ยดันดัน พี่แบงค์ไม่ต้องมาฝั่งเนี้ยฝั่งนี้ผมยึดไปหมดแล้ว
เนี่ยไอแพรแม่งเหี้ยบอกเลยเอาไอแพรไปไกลๆกูดิ
แห้งเลยวะ
ไอแพรหยุดหยุดหยุด
พี่แบงค์ยาผมยึดไปหมดแล้ว
หยุด หยุดหยุดบอยไปยุ่งตรงนี้
ยังไม่มา
โอ้ยโอ้ยชมพู
อะไรวะ อุ้ย เรายึดไปหมดแล้วพื้นที่แห่งนี้อย่าพี่แบงค์อย่า
อย่าอย่าอย่าตอนอย่าทับซ้อน
พี่แบงค์อย่า
อย่ามีพื้นที่ทับซ้อน
อีเหยียบหัวอย่า
ไอสัตว์กูขอโทษ
อย่า
ขอโทษ
ไปขึ้นไปหูดำบานเลย
โอ้ยโอ้ย
อย่าให้เขาสืบลูกสืบหลานได้ต่อไป
โอ้ยโอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งโกงว่ะตอนนี้ยอมแพ้
ดำดำดำอย่าอย่าอย่า
เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย ขอโทษขอโทษที่ครั้งที่แล้วกูทำมึงไว้เยอะ
เหยียบเหยียบกระจาย เหยียบ
ไอ้เหี้ยกูขอโทษ
เนี่ย
กูขอโทษ
เนี่ย เฮ้ยแป๊บนึงนะใครหลุดโค้งวงจรขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ เนียนเลยนะพี่แบ๊กไอพี่พี่บอยเนียนเลยนะ
กูไม่รู้
ไปเจอฟางงดฟางงด
พี่บอยบอกไอ้เหี้ยชัยชนะต้องเป็นของกู
หวังมูส
เกมนี้เขาบอกด้วยเหรอเฮ้ยเหยียบเหยียบเฮ้ยไม่ให้ขึ้นเว้ย
อย่าแต่สีชมพูตรงนี้ต้องเป็นของผม
อย่าเอาเมืองฉันไป
เออดี
แบ่งแบ่งกันไปแลนด์มาร์ค
เอ้ยชนะ
อ้าวกู
เอ้ย
ว่ะบอย
ชนะอะไรวะ
โอ้อะไรวะ
อีดอก
จบแล้ว
แล้ว
อ้าวกูชนะเฉยเลย
แล้ว อะไรวะ
อะไรวะ
อุ้ย
ไม่ก็งง
วันนี้
เรามีความรู้สึกเรายื้อเยอะที่สุดแล้วเหยียบหัวแบงค์
เออ
อ้าว เอ็ม วีพีเฉย
เหี้ยแม่งเหยียบกูยิบหายไปวอดเลย
เหยียบเหยียบลุกไม่ขึ้น
สิบหก
หมดแล้วมั้ง
เกมขาดแล้วเงี้ย
เอาละฮะ วันนี้ก็ถือว่าเป็นการพ่ายแพ้อย่างซาบซึ้ง อย่างซาบซึ้ง
ระเบิดตัวโชว์ไปเลยเพื่อนเป้าอ้าว
อ้าว
แล้วทำไมกูโดน
ตูม
โอ้
เกมขาด
<laughs> เอาเชียร์จิมหายกดผิด
ไปไปพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เอ้าจะเล่นกันอีกรอบนึงเหรอ
เฮ้ยกดผิดกดผิด
ขอบคุณครับขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมไปแล้วโชคดีบายมาแจ้
เดียบเดียบเดียบ
เดี๋ยวครับ